มา
เอาเริ่มเนาะโอเคนะอ่ะเริ่มประเด็นแรกก่อน เออ
ค่ะ
พี่แจ๊คของเรา
อ๋อ โอ้ยตัวหนูก็เสียดายมากเพิ่งโพสต์เองว่าแบบแต้มบุญที่สะสมมาหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังมีโอกาสหน้าอีกอาจจะได้แบบร่วมงานกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างคืออาจจะเป็นข้อตกลงรายละเอียดเรื่องของงานอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นไปตามที่ทางกองแล้วก็ทางแบรนด์เขาแบบตกลงกันไว้
เหตุผลหลักมันคืออะไรคะ
เหตุผลอืม
เท่าที่ทราบมาอาจจะด้วยตัวหนูเป็นใน part ของพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ตรงกับบริบทของงานอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เลยตามที่บอสแจ้ง
ใช่ใช่
ตอนที่รู้เราแบบความรู้สึกเรายังไงบ้าง
ซีฮองไฮแบบโอ๊ยเสียใจคือ เราก็เป็นแฟนคลับอะเนาะคนหนึ่งที่แบบว่าอย่างน้อยก็คือได้เจอไกลๆก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเราเราก็ทำงานถ้าจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แบบเสียดาย เสียดาย
หลายคนก็แบบว่า ลุ้นว่าโอกาสอนาคตมันจะต้องย้อนกลับมาอีกไหม
ก็รอลุ้นค่ะในอนาคตว่าจะได้มีไหมเดี๋ยวหนูต้องไปกลับไปสะสมแต้มบุญใหม่
กำลังจะถามว่าต้องไปทำบุญเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เป็นบวกเพิ่มเนาะ
<laughs> ต้องไปทำบุญเพิ่มเสียดายเสียดายค่ะ
จริงๆย้อนไปก่อนหน้าที่ตอนเราโพสต์อะค่ะก็จะมีเอ้ยมีดราม่าหน่อยนึงว่าเอ้ยทำไมถึงแบบรีบโพสต์แจ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่รอร่วมงานกันก่อนอย่างเงี้ยเรามองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ทำไมรีบโพสต์อะไร
มันเป็นสิทธิ์ของเราอะคือจริงๆทำไมเราจะต้อง
อืม
เชื่อว่าใครหลายๆคนน่ะถ้าเป็นแฟนคลับเราได้อยู่ตรงที่เราแบบเฮ้ยเราทราบข่าวมาว่าเราเนี่ยทุกคนก็ต้องดีใจเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะได้ดีใจหนูกับตลกกับดราม่าที่เกิดขึ้นมากกว่าว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระมากอะไรเงี้ย
ตอนนั้นคืออิงฟ้าทราบเรื่องแล้วก็คือโพสต์เลยใช่ไหม
จริงๆได้มีทราบมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ารอแบบเขา confirm อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวเราเราก็อย่างที่เราแจ้งไปว่าเรายังไม่ได้ทราบว่าร่วมงานแบบไหนอาจจะได้แบบได้เจอหรือว่าได้แบบ
รอ
meet and greet หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ก็คือไม่ได้นอยกับตรงเรื่องดราม่าที่มันตามมาตอนนั้นเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปนอยทำไมอ่ะเพราะว่าเราก็ห้ามความคิดเห็นไม่ได้แต่เราเข้าใจนะว่าแฟนคลับเขาก็อาจจะมีไม่ใช่ทุกคนไม่ได้เหมารวมเนาะว่าคนที่เขาหวงหรือคนที่เขาอาจจะใช้อารมณ์ในการแบบ
เออ
ตัดสินเราอะเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
เหมือนหลังๆอิงฟ้าทำอะไรก็โดนแบบจับตาดราม่า
แต่เป็นดราม่
มันชินแล้วอะ
ตลอดเลย
าเออ
<laughs> มันก็เริ่มจะชินแล้วอะเพราะว่าเหมือน บางทียังพูดกับพี่ๆเลยว่าเฮ้ยวันไหนถ้าเราไม่โดนดราม่านี่มันแปลกๆนะวันนี้มันมีอะไรหรือเปล่าว่ามีทุกวันจริงๆไม่เคยได้พักเลย
จริงๆยังเข้าไปอ่านพวกคอมเมนต์หรืออะไรไหมคะหรือเลือกที่จะแบบไม่ดูเลย
เริ่มชินละ ไม่ดูเลย ตอนช่วงที่เรา hurt หนักก็เลือกที่จะไม่อ่านไม่ดูเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าไหนเราตัดได้เราก็ตัดเพราะเรารู้แล้วว่าสมมติว่าเราเจอการพาดหัวข่าวที่ไม่น่ารักรู้อยู่แล้วคอมเมนต์จะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เลยเลือกที่แต่ว่าหลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันในตัวเองค่อนข้างสูงวันนึงเดี๋ยวอ่านเราก็ขำอะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านใช่
รับมือกับมันได้แค่ไหนคะจริงๆอะกับใครก็ไม่รู้บางครั้งที่แบบ
การจัดการอะเออจัดการสิ่งที่เราต้องเจอ
จริงๆหนูว่าไม่มีใครจัดการได้100%มันก็แอบจะมีบ้างที่บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่านะกับบางคอมเมนต์บางทีเรารู้สึกว่า ฟ้องดีไหมสักเคสหนึ่งเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราแบบเข้าไปดูแต่ละคนเรารู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรหรอกปล่อยผ่านไป ก็คือไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ค่าเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอันไหนที่เกินขอบเขตล่วงเกินเราหรือล่วงเกินครอบครัวเราเนี่ยก็ว่ากันอีกทีหนึ่งในการจัดการ
จริงๆมันยังกระทบกับอาการป่วยของเราหรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็มีบ้างมีบ้างอันไหนที่มันรุนแรงมากๆอย่างอันไหนที่มันเป็นการแบบ เขาเรียกอะไรดูถูกหรือว่าเปรียบเทียบอะไรที่บางทีไม่ใช่เราคนเดียวลามปามไปถึงคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวเราอันเนี้ยเราก็มีวิธีจัดการของเราในรูปแบบของกฎหมายกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
คือทุกวันนี้ก็ยังอ่านคอมเมนต์อยู่
มีบ้างนิดหน่อยบางทีมันผ่านก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้ดูทั้งหมด 100%
อันนั้นพี่ขอเข้าอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ล่าสุดที่เรามีคนไปตาม
อ๋อ
เราไปเฝ้าไปอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องเรียกว่าเตือนครั้งที่หนึ่งละ ตรงนี้มันเหตุการณ์มันยังไง
คือจริงๆส่วนตัวเราไม่ได้เห็นค่ะแต่ว่าพี่ผู้ช่วยอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าแบบมีคนเรียกเราใต้คอนโดอะไรเงี้ยคือเหมือนแต่ก็ไม่ทราบว่าอาจจะขอถ่ายรูปหรืออาจจะขอคุยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา
อืม
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ทราบมาว่าเหมือนแบบก็คุยกับทางนิติคือเหมือนเขามารอตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยมาเฝ้าเราอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าอาจจะเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้เรานิดนึง ใช่ แต่ว่าคือจะไปเจอเราตามงานอีเวนต์หรือต่างๆอะไรคือมาได้เลยเรามีเวลาให้ take time เต็มที่ แต่ว่าอันไหนที่เป็นสถานที่ส่วนตัวของเราเราก็อยากเว้นไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าเกรงใจแบบลูกบ้านท่านอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้มาบ่อยไหมคะหรือว่าครั้งนั้น
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มั่นใจแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแบบ
ชัดเจน
มั่นใจชัดเจนอะไรเงี้ย
หลังจากประกาศเตือนไปเป็นยังไงคะยังมาไหมคะหรือว่า
ก็ไม่เห็นนะคะแต่ว่าต้องชื่นชมแฟนคลับเพราะเขาก็ช่วยเตือนๆกันอะไรเงี้ยว่าคนนั้นอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ว่าอันนี้มันไม่ควรทำอะไรเงี้ยเขาก็แฟนคลับก็ช่วยเตือนกันก็น่ารัก ก็เป็นปัญหาที่มันสามารถจัดการได้ หรือว่า
อีกหนึ่งดราม่าค่ะดราม่าท่าเต้นอิงฟ้าค่ะแบบว่า
เออ
ไม่
ไม่เหมาะสมกับเป็น
ไม่รักษาภาพกับ
เออ
นางงาม
นางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ายังไงเอ่ย
หนูต้องถามกลับไปว่าแล้วนางงามต้องเต้นแบบไหน
อ่า
ถูกไหมว่าแบบนางงามต้องเต้นแบบไหนเต้นให้ดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า มันเราไม่ได้เป็นนางงามแบบ 100% ทุกสถานที่แล้วเรามันแล้วแต่บริบทของเราอย่างเราร้องเพลงเราก็เป็นศิลปินเราเล่นละครเราก็เป็นนักแสดงมันอยู่ใน part ของแต่ละนั้นมันก็อยู่ที่มุมมองของคนด้วยแหละเพราะเราบอกไปแล้วว่าเราทำเต็มที่ทุกงานเรา entertain คนเต็มที่แล้วตัวเราก็มีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเวลาเราร้องเราก็มี feeling ของเราไปตามเพลงอะไรเงี้ยเพราะเพลงมันก็ค่อนข้างมันคือเพลงฮิปฮอปอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีระนาดหรือมีปี่มีอะไรก็เราก็รำได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือมันก็อยู่แต่ part ของเพลงไปแต่ว่าก็ สิทธิ์ของเขาที่เขาจะคิดเราก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้ว
เป็น หมูแบบเซ็กซี่อะไร
เป็น feel mood อย่างที่ทุกคนเห็นคือเราร้องกับพี่เวย์อย่างเงี้
อย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
ย ใช่ไหมอ่ะมันก็ตาม feel
แต่ถ้าเรามายืนนิ่งก็ไม่ใช่ feel เออ
ไม่งั้นถ้าเราเป็น part นางงามทุก part คนก็เบื่อถูกไหมอ่ะมันก็เป็น look เดียว
อ่า
look เดิมๆทุกงานมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย เราก็พยายามจะทำให้คนที่อยู่มาหาเรามาเจอมาร่วมงานแต่ละ part แต่ละงานเขาสนุกแล้วก็ได้เห็น look อะไรที่มันแบบ แปลกใหม่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ย
ซึ่งมันก็ยังมีบางกลุ่มที่ยังจ้องจะโจมตีเราตลอด เรารู้สึกว่า มันจี้เราเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เยอะนะเยอะเยอะก็มันก็จะมีแหละเราก็รู้สึกนะว่าเราทำดีแค่ไหนหรือทำพลาดนิดหน่อยหรืออะไรก็ตามก็พร้อมที่จะโจมตีพร้อมที่จะซ้ำเติมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า โอเคเรา อย่างที่เขาบอกแล้วเราเป็นคนสาธารณะก็ต้องน้อมรับฟังให้ได้แต่บางทีอาจจะบอกว่าการตักเตือนหรือการจะติการอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะมีวิธีที่ดีกว่านี้ได้เพราะว่าเราก็คนไทยด้วยกันน่ะบางทีก็รู้สึกว่าแบบน้อยใจเหมือนกันกับบางทีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันเป็นดราม่าเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อยากให้ลดดราม่าลงบ้างเพราะชีวิตมันจะได้แบบ happy อะไรเงี้ยเพราะเชื่อว่าตัวฟ้าไม่ได้เดือดร้อนหรอกบอกว่าคนที่ใส่พลังลบคนอื่นเยอะๆหรือว่า อะไรเงี้ยมันก็ส่งผลต่อความคิดเขาชีวิตเขาเอง
อิงฟ้าคะล่าสุดที่โพสทวิตเตอร์ชอบก็จีบจีบหลายคนบอกว่าเอ้ยเราฝากเงินไปบอกใครหรือเปล่า
มันเป็นเพลง
จริงไม่ได้สื่อถึงใครค่ะ
ซ้อมร้องเพลงเหรอ ไม่มี แซวเล่นจริงคือจริงๆก็แซวแฟนคลับในทวิตนั่นแหละอะไรเงี้ยไม่มีอะไร
เราชอบบางทีเราชอบโยนอะไรแล้วก็ให้มันแบบแฟนๆไปตามลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็น character เราอยู่แล้วในการกลับมาเล่นทวิตคือเราก็ปิดไปนานเนาะกลับมาเล่นเราก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันแบบบางทีโพสต์ตลกตลกหรือโพสต์อะไรให้คนแบบ เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยอะไรเงี้ยก็แซวเล่นแซวแฟนคลับเล่น
หลายคนคิดว่าเอ้ยมีหนุ่มเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ป๊าป๊าขนาดนั้นไม่คงจะไม่มีค่ะ
เออป๊าห่วงเนาะ
อาจจะ3 ปีอีกทีค่อยว่าอีกทีนึงว่าตอนนี้ก็คือไม่มีใครกล้าเข้ามา
อ่า
ตอนนี้ก็คือแบบไม่ปิดเลยไม่มีใครเข้ามา
อยากตีมาก ไม่มีแต่ตัวเราเองเราก็ ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องตรงนั้นด้วยแล้วก็โฟกัสเรื่องของงานอย่างเดียวเพราะตอนนี้งานก็แน่นมากๆต่อให้มีแฟนก็คงไม่มีเวลาให้อ่ะ
อ่าโอเค อ่ะอินเตอร์ เรามีเวลา
เรามีเวลาให้แต่เราไม่มีแฟน
อ่ะฝั่งนู้นก็ฝั่งแก้วก่อน
หนึ่งสองสาม สามค่ะขอบคุณค่ะ